สวัสดีจ้า 6 โมงแลงพี่น้อง มืดตื้อๆ แล้วนะคะ ตอนนี้หลวงเพิ่นมาเกตหิมะออกให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นมาเกตออกให้แล้ว นอกจากออกจากถนนนะคะ ตอนนี้ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มื้อเช้าคงจะหิมะหมดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ฝนตกแล้วนะคะ อยู่หน้าบ้าน หนาวพี่น้องนะ ฝนตกนะคะ เก็บไว้เนาะค่ะเนาะ <laughs> เก็บเป็นที่ระลึก ข้างล่างนี่เป็นน้ำแข็งนะพี่น้องนะ นะคะ เพิ่นเอารถเกตเกตออกเนาะค่ะเนาะ แต่อุณหภูมิกะจะติดลบอยู่พี่น้องค่ะ อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ สิติดลบอีกอยู่นะคะ แต่ก็คิดว่าเพิ่นก็จะละลายแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่ว่าอาจจะมื้อสองมื้อนะคะ หิมะละลายไปหมดเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เพราะว่าเมือง Pad Thai เพิ่นจะอยู่ไกลจากหม่องเล่นสกีนะคะ เนี่ยค่ะ แล้ว Pad Thai ก็จะมาจกเพิ่นออกนะคะ เพราะว่าสามีเพิ่นจะขับรถลงมานะพี่น้องนะ ก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ อย่าว่ากันนะคะ Pad Thai สิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนหลังบ้านเด้อพี่น้อง บ่ได้มีหยังมากมายนะคะ เนี่ยข้างล่างเพิ่นเป็นน้ำแล้วนะคะ เป็นน้ำแล้วนะพี่น้อง เป็นน้ำเรียบร้อยนะคะ มื้อนี้เทวดาเพิ่นขอขับรถ โอ้ย มันมื่นนะพี่น้อง มันเป็นน้ำแข็งข้างล่าง มันเป็นน้ำ เนี่ยน้ำแข็งนะ มันเป็นน้ำ ว้าย มื่นพี่น้องค่ะ <laughs> ค่ะ มืดตื้อๆ นะคะ 6 โมงแลงเนาะค่ะเนาะ หม่องนี้นะคะ เพิ่นบ่มีไฟเด้อพี่น้องค่ะ Pad Thai ก็จะบ่ค่อยได้ใช้ปานใดนะคะ นี่ค่ะ บ่ได้ใช้ ตรงส่วนนี้ตั้งแต่กี้สามีเพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ ให้คนเพิ่นเช่าทางล่าง เพิ่นก็มีไฟตรงบันไดให้นะคะ ตอนนี้ก็บ่ได้ใช้มาเป็น 10 กว่าปีแล้วพี่น้อง เนี่ยค่ะ บ้านข้างล่างนะคะ ของ Pad Thai มันก็มีประตูต่างหากเด้อพี่น้อง เนี่ยค่ะ ข้างหลังบ้านนะคะ สวนที่เคยปลูกผัก ก็เป็นสภาพนี้แหละพี่น้องนะคะ <laughs> มืดตื้อๆ นะคะ เป็นแนวนี้นะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังนะคะ มืดนะคะ เดี๋ยวจะเปิดไฟหลังบ้านก่อนนะคะ ต้นไม้ก็หักเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย งาน Pad Thai อีกแล้วนะคะ โอ้ย คือเปิดบ่ได้ ต้นนะ ต้นไม้หักหลังบ้าน งานของอีสันนะคะ นี่ <laughs> มืดบ่คะนี่ เห็นบ่ต้นไม้ เป็นงานของ Pad Thai อีกแล้วนะพี่น้องนะ อันเพิ่นหนักหิมะพี่น้อง เพิ่นก็จะหักจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะเนาะ หม่องนี้ก็ลำโพลีน Pad Thai บ่เก็บนะคะ ปีนี้จะปล่อยจั่งซี้นะคะ ให้ลูกชายหล้าเพิ่นเล่นผู้เดียว 4 เมตรจ้ะ 4 เมตร 20 นะคะ อันแนวกระโดดเด้งดึงนี่ค่ะ บ่มีผู้ใดเล่นแล้วนะ ผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่เล่นแล้วนะ ผู้กลางก็บ่เล่นแล้วนะ กะสวนก็มีแค่ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ่มีหยังหลายนะคะ แล้วก็ชั้นทางล่างนั่นก็แม่นนะคะ บ่แม่นว่ามีแค่ข้างบนนะคะ เพิ่นเป็นสี่ส่วนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มีอิหยังมากมายนะคะ บ่ได้มาโอ้มาอวดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะ Pad Thai ก็เป็นคนที่ว่าเรียบๆ ง่ายๆ นะคะ บ่ได้อิหยังมากมายนำผู้ใดนะคะเนาะ อยู่สบายๆ นะคะ พุ้นน่ะค่ะ ในเมืองพี่น้องค่ะ เดี๋ยว Pad Thai จะพาไปอยู่ชั้นสองเนาะค่ะเนาะ เบิ่งวิวงามๆ นะคะ นี่ค่ะ <laughs> ออกมาหม่องจอดรถพี่น้อง ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะ แต่น้ำมันว่ายบ่ได้ดอกพี่น้อง มันเย็น โอ้ย เป็นน้ำแข็ง นี่ค่ะ วิวสวยๆ นะคะ ตอน 6 โมงแลงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คนข้างบ้านเพิ่นก็ไปก่อนะคะ ไปก่ออันหิมะเรียบร้อยนะ พู้นขาวอากลากก็มีแต่หิมะเด้อพี่น้องเด้อ พู้นน่ะ มุมสูงๆ นะคะ อยู่ชั้นสองนะพี่น้องเนาะ เนาะค่ะ หน้าหิมะก็จั่งซี้แหละพี่น้อง แนมแต่ออกนอกหน้าต่างนะคะ มันหนาว อ้าย ออกมาส่ำนี้ก็เป็นแล้วนะคะ แต่ Pad Thai บ่ได้เป็นน้ำมูกเด้อพี่น้อง พู้นรถเมล์อยู่ทางล่างก็มีนะคะ แล่น วีบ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 พู้นน่ะ รถเมล์นะคะ รถเมล์เพิ่นมีสายเดียวพี่น้อง ไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ แต่จริงๆ แล้วอยู่หม่องนี้นะคะ เฮ้ย หนาวพี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อีหยังที่เคยสวยงามก็จะเงียบเหงาจั่งซี้นะคะ <laughs> ต่างคนต่างอยู่นะคะ ก็จะมืดมนจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่ว่ากันนะคะ หน้าหิมะก็จั่งซี้ล่ะ จะเงียบเหงาหน่อยนะคะ มีแต่คน บ่ได้มีคนย่างคือแต่กี้แล้วเด้อพี่น้อง มีตั้งแต่คนอาศัยที่อยู่ในเมืองนะคะ เพิ่นสิย่างนะ ถ้าคนอยู่นอกๆ เมืองคือ Pad Thai ก็คือขับรถนะพี่น้อง บ่ซั้นก็ขึ้นรถเมล์นะคะ ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ พามาเบิ่งนะคะ บรรยากาศอึมครึมอึมครึมจั่งซี้ล่ะค่ะ เมิดมื้อนะคะ บ่แจ้งนะ <laughs> มีแต่หิมะตกจั่งซี้ล่ะค่ะ นะ อาจจะไม่ใช่อันสุดท้ายเด้อพี่น้อง อยู่เมืองที่ Pad Thai นะคะ ประมาณมื้อสองมื้อเพิ่นก็จะมีฝนสะออกมานะคะ แล้วเพิ่นก็จะหายไปนะคะ Pad Thai ก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งแค่ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอีกมื้อสองมื้อนะคะ ก็จะโล่งอีกแล้วนะคะ จะเป็นประมาณนั้นนะคะ เต็มที่นะคะ Pad Thai เคยมาอยู่ 10 กว่าปีนะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะมีแค่ 1 เดือนเต็มๆ แค่นั้นเองนะคะ แต่ตอนที่ว่าหิมะตกนั่นก็คือเลยหัวเข่า Pad Thai นะคะ ประมาณนั้นเนาะ อยู่นี่มันบ่ได้เป็นเมืองที่ว่าหิมะจะต้องอยู่ตลอดนะคะ 3 เดือนนะคะ บ่แม่นนะคะ เพราะว่า Pad Thai อยู่ไกลนะคะ อยู่ไกลจากเขาเล่นหิมะนะพี่น้องเนาะ 300 กว่ากิโลนะคะ ประมาณนั้นเนาะ เอาฝากพี่ฝากน้องนะคะ หลังบ้านนี่ล่ะพี่น้องคะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ขอให้อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีนะคะ ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเด้อพี่น้อง อุ๊ย หนาว ขอประทานโทษหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีเจ้าค่ะนะคะ